ผมว่ามันได้เวลาแล้วที่ผมจะเปลี่ยนความยากให้เป็น Legendary นี่นะครับ ในขณะนี้เราขาดกองหลัง เออ ปีกซ้ายสำรองนะครับ ก็ จะมาซื้อคนนี้นะครับ ปีกซ้ายนาโปลีที่ตอนนี้ฟอร์มระเบิดอย่างรุนแรงมากเป็นสำรอง ง่ายๆนะครับ ก็คือเรามีเงินไม่พอครับ มาดูคนต่อไปดีกว่าครับ ปีกซ้ายชาวอังกฤษ ก็เจรจากับดอร์ทมุนด์ได้แล้วนะครับ มาดูค่าเหนื่อย ผมให้ค่าเหนื่อยเขาน้อยไปครับ เรื่องนั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองใหม่อาทิตย์หน้านะครับ แต่ตอนนี้เจอเกมสำคัญกับบอร์นมัธครับผม บอร์นมัธได้บุกขึ้นมาก่อนนะครับ ทางซ้ายมือตัดเข้ามาข้างใน ทำชิงอยู่ แล้วได้ยิงลูกนี้ชนคานครับ บอลยังอยู่ที่บอร์นมัธนะครับ เอสโปซิโต กำลังหาช่องอยู่ครับ เข้ามาข้างในอีกรอบหนึ่ง เอสโปซิโตอีกรอบหนึ่ง ได้เปิดครับ ลูกนี้ส- สกัดทิ้งออกไปได้ แล้วนี่นาทีที่ สี่สิบหก นะครับ เป็นลูกจุดโทษของแมนยูแล้ว มาเซียลครับ ก็ยิงเข้าไปชิวๆครับผม ทางขวามือประตูเดาผิดทาง แล้วก็จบเกมไปแค่นั้นครับ แมนยูชนะบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วนี่ครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะ ลิเวอร์พูลต้องการตัวบรูโน่นะครับ แล้วจ่ายค่าฉีกสัญญาไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านนะครับ คือ มันมีคนน้อยมากนะครับ ที่จะย้ายจากแมนยูไปลิเวอร์พูล เพราะว่าเขาเป็นคู่อริกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเกมนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้ก็ไม่รู้ ผมไม่อยากให้เขาไปนะครับ ผมเลยมา ต่อสัญญากับบรูโน่สักแป๊บนึง แล้วแค่นั้นก็เรียบร้อยครับ บรูโน่ได้อยู่กับเราต่อนะครับ ยังไม่ไปที่ลิเวอร์พูล แต่ตอนนี้ครับ พูดถึงอริอีกอริหนึ่งก็คือ แมนซิตี้นะครับ เพื่อนบ้านเรานั่นเอง มาดูเกมกันดีกว่าครับ ที่ เอทิฮัดสเตเดียมนะครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านมาเยือน รับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ด เกมที่แล้วก็ได้รู้ครับว่าแมนซิตี้มันเป็นยังไงตอนมาเจอครับ แมนยูได้ยิงก่อนนะครับ ติดเซฟ แมนซิตี้ขอบุกขึ้นมาบ้างครับ ฮาแลนด์ พาลเมอร์ ส่งมาให้เดอะบอยลงยิงจอๆลูกนี้ เด เค อาร์ เซฟไว้ได้ครับ บุกขึ้นมาอีกรอบครับ แมนซิตี้ เดอะบอยโดนวารานชนเข้าไปไม่เป็นไรครับ พาลเมอร์ยังได้บอลอยู่ เบร์นาโดซิลวา เดอะบอยอีกรอบหนึ่งแล้ว มาเลเซียครับไปชนเดอะบอยคราวนี้มันเป็นฟาวล์นะ โอ้โห ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เหมือนชนเหมือนกับวารานนะ ดูใหม่ครับ นี่ครับ อ๋อ ไปขัดขาเขานะครับ ก็คล้ายๆวารานที่วารานทำเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ ก็ฟาวล์ก็คือฟาวล์ครับ ฮาแลนด์ยืนอยู่ที่จุดโทษวิ่งขึ้นมาซัดลูกนี้ เด เค อาร์ เดาผิดทางครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้นำขึ้นไปก่อนจากลูกโทษนะครับ นี่ครับ มุมกล้องมุมนี้สวยจริงๆนะ นี่ ไปทางซ้ายครับ เดเคอาร์เราไปทางขวานะ แมนยูตอบโต้ด้วยการบุกกลับมาครับ ซานโชส่งให้บากูโล่งๆลูกนี้ยิงเข้าไปเป็นประตูตีเสมอครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม ตอบสนองได้เร็วเลยนะครับ แมนยู นี่ครับ ดูกันใหม่ครับ นี่ซานโชนะครับ ส่งให้เพื่อนมา ส่งให้เพื่อนหลุดครับ แล้วก็ยิงไปเสียบเสาเข้าไปเลย หนึ่งเท่าแล้วครับ แมนซิตี้ก็บุกมาตอบสนองเหมือนกันครับ เบร์นาโดซิลวาได้ลองยิงลูกนี้ เดเคอาร์เซฟไว้ได้ แล้วก็เป็นลูกเปิดมุมของแมนซีนะครับ เดอะบอยยืนอยู่เล่นกันสั้นๆให้เบร์นาโดซิลวากำลังหาช่องอยู่ครับ มูเซียร่ายืนคุมไว้อยู่นะ พาเมอร์ได้บอลกำลังเลี้ยงครับ ฮาแลนด์ได้ยิงจ่อๆเขาเป็นประตูครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำเป็น สองประตูต่อหนึ่งจากลูกยิงของฮาแลนด์นะครับ ได้ลุ้นแฮตทริกครับคนนี้ โอ้ แค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ยิงเข้าไปแล้ว สอง ประตู นี่ครับ ปาเมอร์กำลังหาเพื่อนครับ แล้วก็โล่งๆแล้วครับ ฮาแลนด์ยืนอยู่คนเดียว นาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับ บากูได้บุกขึ้นมาส่งให้มาเซียลได้ยิงดีดเข้าไปลูกนี้เป็น สอง ประตูต่อสองครับ โอ้โห ตอบสนองกันรวดเร็วมากนะครับ แมนยูกับแมนซีเสมอกันอีกแล้วครับผม แต่เกมนี้ดูเหมือนแมนยูนะครับ จะเป็นฝ่ายที่ตามหลังอยู่ซะส่วนใหญ่นะ แต่ว่าสูสีจริงๆครับ เหมาะแล้วที่จะเป็น เอ่อ ดาร์บี้นะ นี่ครับ บากูคืนมาให้มาเซียลดีดเข้าไปนะครับ เสาไกลนะครับ สองสอง ครับ แมนซีบุกขึ้นมาครับ นาทีที่ สามสิบแปด จ่ายมาให้ฮาแลนด์นะครับ แล้วก็ฮาแลนด์ก็เป็นแฮตทริกของเขาครับ นาทีที่ สี่สิบ นะ สามประตูต่อสองครับผม ประตูยิงกันห่างกันไม่กี่นาทีเองครับเนี่ย สามประตูต่อสองครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำอีกรอบหนึ่งครับ เป็นรอบที่สาม นี่ครับ วิ่งกลับมาไม่ทันนะกองหลังแมนยู รถ เอ่อ ครึ่งหลังครับ มาเซียลวิ่งขึ้นมาจ่ายให้บากูได้ซัดลูกนี้เป็นประตูตีเสมอในนาทีที่ หกสิบ ครับผม หืม เป็นลูกจ่ายที่สวยมาก แล้วก็ลูกยิงก็สวยไม่แพ้กันนะครับผม ตีเสมออีกแล้วครับ แมนซี คิดว่าจะได้ชนะนะครับ คิดว่าจะชนะง่ายๆหรอ ไม่มีทางนะครับ นี่ครับ ทะลุช่องนั้นไปได้ไงก็ไม่รู้ครับ แล้วดูลูกยิงครับ ยิงแสกหน้าประตูเข้าไปเลยครับ นี่ครับ หมดสิทธิ์เซฟครับผม สามสาม ครับ แมนยูบุกมาบ้างครับ หวังว่าจะขึ้นนำ บากูเลี้ยงผ่านมา เราได้ยิงติดเซฟครับ เราเคลียร์ริมเส้นครับ โอ้โห เกือบจะเป็นประตูนะครับ บากู แต่ตอนนี้แมนซิตี้บอกว่าขอชนะเหมือนกันครับ อยากชนะ เรนาโดซิลวาส่งให้โฟเดน โฟเดนเลี้ยงหาช่องอยู่ ฮาแลนด์ยิงจ่อๆเป็นสี่ประตูต่อสามครับ ฮาแลนด์ยิงสี่ประตูนะครับ ผู้ชนะบัลลงดอร์ของปี สองพันยี่สิบสี่ โอ้ รู้แล้วครับว่าทำไมเขาถึงได้บัลลงดอร์นะ นาทีที่เจ็ดสิบสองครับ ยิงให้แมนซีขึ้นนำอีกหนึ่งประตู เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ เนี่ยครับ แมนซีเล่นลิงชิงบอลนะครับ แมนกองหลังแมนยูหาบอลไม่เจอเลยครับ โฟเดนแอสซิสต์ฮาแลนด์นะครับ แล้วก็แมนยูก็หมดเวลาไปเท่านั้นครับ แมนยูแพ้นัดแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับเพื่อนบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ดูเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับ ไหนจะไร้พ่ายเหรอ จะเป็นแชมป์ไร้พ่ายเหรอ ไม่ให้นะครับ ทุกคนในทีมแมนซิตี้วันนี้เล่นได้ดีมากนะครับผม แมนยูก็เหมือนกันครับ แต่ว่า เราพลาดไปกันนิดหน่อยนะครับ มากันอีกรอบนะครับ เจมี่ไบโนกิเทนส์ คราวนี้ ต้องมาเป็นนักเตะของแมนยูให้ได้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ปีกซ้ายชาวอังกฤษจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เจมี่ละกันเรียกง่ายๆเจมี่นะครับ เขาบอกว่า คนเนี้ย อาจจะไม่ถึงกับเนย์มาร์นะครับ แต่ก็ นับได้ว่าเป็นคนที่ดูแล้วเล่นสนุกเหมือนกันเลยนะครับ ได้ F ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่แคร์ครับ ผมได้ปีกซ้ายสำรองมาครับ เพราะว่าตอนนี้แอนโทนีเจ็บอยู่เราก็ต้อง ใช้คนนะครับ แล้วกานาโชก็ไปถูกยืมตัวไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเจ็บแล้วเขาก็แอนโทนีจะเจ็บนะ แล้วก็ เผลอกดยืมตัวไปให้กานาโชยืมตัวไปแล้วนะครับ แต่นี่ครับ บุกได้บุกมาก่อนครับ แมนยูดียอง ส่งให้เชสโก้ได้ยิงพลาดได้ไงก็ไม่รู้ครับเชสโก้ ฟรีคิกนะครับ ของแมนยู คนที่ยืนอยู่คือดียอง เปลี่ยนคนยิงไหม ไม่มีใครยิงได้ดีกว่าเลยครับ ใช้คนนี้เลยแหละ ดียองครับ กำลังเล็ง กำลังเล็งอยู่ เราวิ่งขึ้นมาแล้วซัดเข้าไปลูกนี้ โอ้โห พลาดไปนิดเดียวครับ ครึ่งหลังไบรตันบุกมาได้ยิง เด เค อาร์ เซฟได้ครับ บุกมาอีกแล้วครับ แมนยูซานโชได้ปั่นลูกนี้ติดเซฟ แล้วหลุดเดี่ยวหลุดคู่มาแบบนี้ของแมนยูครับ บากูกับเชสโกส่งมาให้เชสโกได้ยิงจ่อจอครับ ไม่เข้านะ โอ้โห เชสโก นาทีที่ แปดสิบแปด เหมือนชะตามันลิขิตมาให้แมนยูชนะครับ เพราะว่าแมนยูได้ลูกโทษเดยอง วิ่งขึ้นมายิงลูกนี้ไปทางขวาครับ นิ่มๆครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีสุดท้ายครับ ลูกจุดโทษของเฟรงกี้ดียอง โอ้โห ในเกม เอฟ เอ ครับเนี่ย รอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ ถ้าใครชนะเกมนี้ จะได้เข้าไปในรอบชิงชนะเลิศนะครับผม แล้วก็จบเกมไปครับ แมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงจุดโทษของเดยองในนาทีสุดท้าย เกมต่อมาครับ แคมบริดจ์ยูไนเต็ดใน เอฟ เอ ครับนะ เอาไม่ เออ เมื่อกี้คาราบาวครับ อันนี้ เอฟ เอ ครับ ใช่ครับ เปิดมาก็เป็นลูกโทษของแคมบริดจ์เลยครับ แคมบริดจ์ขึ้นนำครับ อื้อหือ ทีมนี้เป็นทีมใกล้บ้านผมนะครับ ผมเรียนอยู่ที่แถวแถวแคมบริดจ์นะครับ แคมบริดจ์ได้บุกขึ้นมาอีกแล้วครับ โบรฟี่ ได้เปิดเข้ามา โดนสกัดทิ้งออกไปได้ แมนยูบุกบ้างครับ ไม่ยอมแพ้ทีมลีกวันครับ เชสโก้ได้วิ่งขึ้นมายิงเป็นประตูตีเสมอให้ครับ นาทีที่หกสิบ แมนยูตีเสมอกับแคมบริดจ์นะครับ หลังโดนนำมาเกือบทั้งเกม เราก็หวังจะชนะครับ นาทีที่ แปดสิบเก้า บุกขึ้นมาเปิดให้บูโน่ อยู่เสาไกลครับ บูโน่ ไม่ได้ครับ เราจบเกมไปเท่านั้นนะครับ แคมบริดจ์ยื้อไว้จนเสมอกับแมนยูนะ มาเล่นกันอีกเกมหนึ่งครับ มาอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดบ้าง มาแมนยูก็ได้บุกก่อนเลยครับ โชว์ฟอร์มเก่งกว่านะครับ มูเซียร่าส่งมาให้คาเซมิโร่ไม่รู้มาทำอะไรในนี้ครับ ยิงติดครับ บูโน่จะเป็นคนยิงลูกฟรีคิกลูกนี้มีซานโชมายืนหลอก บูโน่ยังไงครับ วิ่งขึ้นมาปั่นลูกนี้ โอ้โห ข้ามคานไปนิดเดียว แล้วซานโชแย่งฉกมาได้ครับ หลังจากลูกส่งจากบาคูแล้วก็ได้ยิงจอจอติดเซฟครับ ไม่น่าเชื่อ แคมบริดจ์ยูไนเต็ดได้เปิดบอลเข้ามานะครับ แล้วก็โขกติดเซฟของ เด เค อาร์ แล้วนี่ครับ ชะตาฟ้าลิขิตเหมือนให้แมนยูอยากชนะนะครับ ลูกจุดโทษในนาทีสุดท้ายครับ ซานโชจะยิงเข้าไปได้ไหมยิงติดเซฟครับ โอ้โห ซานโช แต่ลูกนี้ทดเวลาพิเศษ เดยองเข้ามาให้ซานโช ซานโชได้ยิงเข้าครับ เป็นการแก้ตัวของเจดอนซานโชนะครับ หลังจากยิงลูกจุดโทษไม่เข้าในนาทีสุดท้ายครับ แมนยูขึ้นนำจนได้ครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ กับทีมลีกวันทีมหนึ่งนะ โอ้โห แล้วก็จบไปแค่นั้นครับ แมนยูชนะไปแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ก็ผ่านเข้ารอบ เอฟ เอ ครับไปครับ แล้วก็นี่ครับ เรียลมาดริดนะครับ อยากได้วารานคืน แต่ผมไม่ขายครับ วารานเขายังเป็นที่ เป็นแบบนักเตะที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เกมต่อมาครับมาเจอวูฟแฮมตันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ วันนี้ฝนตก แล้ววูฟได้บุกก่อนครับ อาดามาตาโอเล่ได้บุกขึ้นมาทางขวาครับ วูฟครองบอลอยู่ในกรอบเขตโทษของแมนยู ยังหาช่องยิงแล้วได้ยิงครับ แต่ติดเซฟ แมนยูได้หลุดเดี่ยวขึ้นมาครับ ไบโนกิเตนจะจ่ายแต่ว่ามันติดครับ เชสโก้ได้ยิงแต่ก็ติดเหมือนกัน ครึ่งเวลาหลังครับ บาคูหลุดมาแล้วก็จ่ายมาง่ายๆให้ซาเออเชสโก้ยิงประตูโล่งๆครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แมนยูขึ้นนำ แล้วก็จบเกมไปแค่นั้นนะครับ แมนยูขึ้นนำแล้วก็ชนะวูฟไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เกมต่อมานะครับ แมนยูไปเยือนเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมครับผม มาเข้ามาในลอนดอนสเตเดียมนะครับ ก็มีฟองสบู่กันอีกเช่นเคย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เวสต์แฮมได้บุกขึ้นมาก่อนแล้วได้ยิงก่อนครับ บล็อกไว้ได้ครับ บาสโตนี่ ดิยอง มาเซียล มาเซียลได้ยิงเป็นประตูขึ้นนำครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่สามสิบสี่ครับ แองโทนี มาเซียล จับบอลได้แล้วก็แต่งแล้วก็ยิงเลยนะครับ สวยงามจริงๆ แฟนแมนยูที่อยู่หลังประตูก็ดีใจกันไปครับนี่ครับ แตะหาช่องแล้วก็ยิงไปนะครับ มุมยากด้วย เวสต์แฮมก็ไม่ยอมครับ อีวานโทนี่ส่งออกมาให้คอนเน่ ส่งมาให้เอเมอร์สัน ยิงเป็นประตูตีเสมอในนาทีที่แค่ สี่สิบ เท่านั้นครับ เกมกลับมาเสมอกันอีกแล้วครับ โดยลูกยิงของปีกซ้ายนะครับ เอเมอร์สัน นี่ครับ เป็นการจ่ายแทงทะลุช่องที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปเดี่ยวๆกับประตู แล้วหลุดมาอีกแล้วครับ เวสต์แฮม อีวานโทนี่โลเดี่ยวๆกับ ดี เค อาร์ ก็เป็นประตูสิครับ นาทีที่ สี่สิบสาม เวสต์แฮมขึ้นนำ สองหนึ่ง นะครับ หลังจากแมนยูได้นำก่อน โอ้โห เวสต์แฮมพลิกกลับขึ้นนำก่อนจบครึ่งแรกนะครับ แล้วลูกยิงของอีวานโทนี่ครับ ยังไม่มีใครปิดคนข้างหลังเลยนะครับ ไปปิดคนทางซ้ายกันหมด ก็เลยโดนจ่ายมาครับโล่งๆ เดี่ยวๆกับ ดี เค อาร์ ก็ ดี เค อาร์ เซฟไม่ได้นะครับ จะให้เซฟยังไงครับลูกแบบนั้น ตัดมาครับ ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก เดยองหลุดมาแล้วครับ เดยองแตะหนีมาแล้วก็ได้ยิงด้วยซ้ายครับ เป็นประตูตีเสมอก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ที่จะตีเสมอได้นะ เมื่อกี้เพิ่งโดนยิงไปเองครับ ในนาทีที่ สี่สิบสาม เท่านั้น ฟองสบู่ยังไม่ทันหายครับ นี่ครับ เดยอง ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงกระชากหลบมานะครับ เป็นประตูแรกด้วยครับ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปแค่นั้นครับ แต่โค้ชแต่ละคนก็ไปหาวิธีการแก้เกมครับ เพราะว่าตอนนี้เสมอกันอยู่ สองสอง ครึ่งหลังสงสัย ronaldo จะแก้เกมได้ดีกว่าครับ บากูส่งมาให้มาเซียลได้ยิงลูกนี้ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ เข้าไปที่สามเหลี่ยมนะครับ มาเซียลยิงจากนอกกรอบเขตโทษลูกพุ่งเข้าไปเลยนะครับ แมนยูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นประตู สามประตูต่อสองโดยลูกยิงของมาเซียลอย่าทับมาเซียลครับ เดี๋ยวเขาตายนะครับ จะไม่มีคนแบกทีมนะครับ นี่ครับ แตะแล้วก็ ยิงนะครับ โอกาสเข้าเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็มันก็เข้าไปแล้วนะครับ ตัดมาครับ เวสต์แฮมหาประตูตีเสมอเหมือนกัน แทงลูกนี้หลุดเดียวแต่ว่ามันล้ำหน้า แมนยูบุกขึ้นมาครับ เปิดมาเสาสองซานโชได้โขกเข้าเป็นสี่ประตูต่อสองครับ โอ้โห ลูกเปิดของเจอร์มี่ฟิมปองนะครับ เปิดมาให้เจดอนซานโชมง เป็นการคอร์สที่เพอร์เฟกต์อะไรขนาดนี้ นี่ครับ เหมือนจับวางครับผม แล้วก็ อ๋อ ไม่ใช่โขกนะครับ เขาแปเข้าไปนะครับ มีคนจะตีลังกาอากาศเคลียร์ด้วยนะครับ จักรยานอากาศเคลียร์ทำไมครับ ไม่ยอมใช้เบสิกก็พลาดไปครับ มาอีกแล้วครับ แมนยู บากูได้ยิงครับ โคตรเบา มาอีกครั้งหนึ่งครับ แมนยู บากูหลุดมาเดียวๆ เลี้ยงหลบ แล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ห้าประตูต่อสองนะครับผม แมนยูถล่มเวสต์แฮมครับ หลังจาก เหมือนเกมจะตามอยู่นะครับ ในช่วงครึ่งแรกนะครับ แต่ครึ่งหลัง พี่โดของเราแก้เกมได้ดีจริงๆครับ แล้ว เอฟ เอ ครับ มาเจอกับบอร์นมัธครับ ตัดได้รวดเร็วมากเลย ขึ้นมาอีกแล้ว มาอีกรอบหนึ่งครับ แมนยูไบโนกิเทนส์ครับ ได้ลองยิงครับ โคตรเบาเลยครับ เหมือนจะยิงไม่ถนัดแต่ตอนนี้บากูหลุดมาแล้ว จะจ่ายเข้ามาให้เชสโก้ แต่ว่าได้ยิงเข้าไปครับ แต่บากูเป็นคนดีใจนะครับ เชสโก้ไม่ได้ยิงเข้า แต่เป็นกองหลังของบอร์นมัธนะครับ ที่ทำเข้าประตูตัวเองไปนะครับ ไม่หรือเปล่าครับ แต่เขาจะให้เครดิตใครในการยิงลูกนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ที่รู้ๆคือ บรูโน่จะลองยิงลูกโทษลูกนี้ครับ นาทีที่ห้าสิบเอ็ด ลองปั่นเข้ามา ปั่นเข้าไปหาโกลเลยครับ โอกาสตีเสมอของบอร์นมัธครับ นาทีที่หกสิบ ลูกโทษ เอ้ย ลูกเตะมุมเล่นกันสั้นๆ อยู่ในกรอบเขตโทษอยู่เซนเซได้ยิงครับ เด เค อาร์ เซฟไว้ได้ ซานโชได้บอลจากเชสโก้แล้วก็ได้ยิงติดครับ แต่ว่าได้ยิงโอกาสยิงอีกรอบนึงแต่ไปยิงติดเสาได้ไงก็ไม่รู้ครับ แมนยูชนะไปแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมต่อมาครับคาราบาวครับ เกมสุดท้ายของซีซั่นเอ่อของเดือนนี้นะครับ เดือนมกรา แมนยูนำอยู่หนึ่งศูนย์นะ แต่ว่าน่าจะได้นำเพิ่มเพราะว่ามาเซียลได้หลุดมาแล้วยิงด้วยซ้ายครับ พอนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับสกอร์รวม เราได้หลุดมาแล้วครับ บากูบอลยาวๆมาได้นะครับ มีเพื่อนวิ่งขึ้นมาทางอยู่ข้างบน แล้วก็จ่ายไปให้มาเซียลยิงแตะเข้าไป tap in ง่ายๆครับผม สองประตูต่อศูนย์ครับ แมนยูน่าจะเข้ารอบคาราบาวครับ รอบต่อไปแบบชัวร์ๆแล้ว แล้วก็จบเกมไปจริงๆครับ แมนยูชนะไบรตันสกอร์รวม สามศูนย์ นะครับ เราก็ได้ไปเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ในเกม คาราบาวครับ ไฟนอลนะครับผม แต่สำหรับตอนนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนต่อไปครับ เราจะได้ไปเจอ ยู ซี แอล รอบน็อกเอาท์ไปเจอกับ เป แอส เช นะครับ โอ้โห ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย